สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Arsenal ครับ ทั้งเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะสถานการณ์ในทีม และข่าวตลาดซื้อขายในตอนนี้ครับ เอเบริเซ่ครับคว้ารางวัล Emirates Goal of the Month ประจำเดือนตุลาคม หลังจากซัดลูกสุดสวยใส่ทีมเก่าอย่างคริสตัลพาเลซในเกม PremierLeague ที่เอมิเรตสเตเดียมครับ ลูกยิงของเอลิเซ่ครับเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบเก้า และเป็นประตูชัยช่วยให้ Arsenal เก็บ สาม แต้มเต็มในบ้าน โดยประตูนี้ครับได้รับคะแนนโหวตจากแฟนบอลมากสุดถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด อันดับ สอง ได้แก่โคอี้เคลลี่ครับจากทีม Arsenal หญิง กับลูกตีเสมอในเกมพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็อันดับที่ สาม ครับเป็นของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับจากลูกยิงจังหวะแรกสุดเฉียบในเกมแชมเปี้ยนลีกกับแอตเลติโกมาดริดครับ นอกจากนี้ครับดาบิดลายาครับเพิ่งสร้างสถิติใหม่ให้กับ Arsenal หลังจากเก็บคลีนชีตครบ ห้าสิบ นัด ในเวลาเพียง หนึ่งร้อยสิบ เกมเท่านั้นครับ ถือเป็นสถิติที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร Arsenal ครับ ก็มีผู้รักษาประตูถึง ยี่สิบ คนที่เคยทำคลีนชีตได้ สามสิบ นัดให้กับทีมชุดใหญ่ของ Arsenal ครับ ก็มีตั้งแต่เดวิดซีแมน เยนเลมัน มานูเอล มูเนีย วอเชคนี่ครับ แล้วก็ แบนเรโน่ด้วยครับ ขณะเดียวกันครับ ก็หลังจบ matchday ที่ สี่ ครับ ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ มีเพียง สาม ทีมเท่านั้นที่ยังเก็บชัยชนะได้ทุกนัด พร้อมมี สิบสอง คะแนนเต็มได้แก่บาเยิร์นมิวนิก Arsenal อินเตอร์มิลานครับ และ Arsenal ก็เป็นทีมเดียวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยังไม่เสียประตูเลยหลังผ่าน สี่ นัดแรกครับ นอกจากนี้ครับก็ไปดูอัปเดตอาการบาดเจ็บกันบ้างครับ ก็มีกาเบรียลเคซูสครับ ใกล้กับคืนสนามหลังเจ้าตัวพักรักษาอาการบาดเจ็บนานกว่า สิบ เดือน เจ้าตัวก็มีภาพเริ่มกลับมาซ้อมแล้วครับ ซึ่งถือเป็นข่าวดีสุดๆครับสำหรับแฟน Arsenal ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจาก Sky Sport ครับรายงานว่าวิกเตอร์เกียวเคเรสครับจะกลับมาฟิตทันลงสนามในเกมดาร์บี้ลอนดอนเหนือพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับ ก็แฟนๆ Arsenal ก็ถือเป็นข่าวดีครับ ไม่ต้องพักรักษาตัวนานครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ก็จะกลับมาแล้วครับ นอกจากนี้ครับก็มีคริสเตียนมอสเกล่าครับเปิดใจถึงช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดกับ Arsenal ครับ เจ้าตัวบอกว่าสำหรับผมเกมกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์คงเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุด แต่จริงๆแล้วทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาในทีมนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ สุดท้ายแล้วคุณต้องรู้จักสนุกกับทุกนาที เพราะนี่คือ Arsenal สโมสรที่นักเตะทั่วโลกอยากเป็นส่วนหนึ่งของมัน ผมแค่พยายามแสดงตัวตนและสนุกกับทุกวินาทีที่ได้อยู่ที่นี่ มอสเกล่ายังยกย่องกาเบรียลมากันเยสครับ ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่เขาอยู่ข้างๆผมเสมอ และช่วยผมทุกอย่าง ผมดีใจมากที่ได้เล่นร่วมกับเขา มากกว่าที่จะต้องลงสนาม แข่งกับเขาอย่างแน่นอน เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก เขาอยู่ใกล้ผมเสมอในสนาม และเส้นทางของเขาก็คล้ายกับผม เขาเองก็เคยย้ายมาสโมสรใหญ่ตั้งแต่อายุน้อย แต่ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในการปรับตัว และนั่นทำให้ผมเรียนรู้จากเขาได้มากจริงๆ การได้เล่นเคียงข้างเขาเป็นความสุขของผมจริงๆ เขาทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น และเข้าใจเกมรับของทีมนี้มากขึ้นทุกวัน ก็เป็นความคิดเห็นของคริสเตียนมอสเกล่าครับที่มีต่อรุ่นพี่ในทีมครับ นอกจากนี้ครับโอเว่นฮาร์กรีฟครับแสดงความคิดเห็นถึงการลุ้นแชมป์ PremierLeague ในฤดูกาลนี้ของ Arsenal ครับ โดยเขาบอกว่า Arsenal เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมาก แต่พวกเขายังไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลย ยังอยู่ในเส้นทางที่จะไปถึงตรงนั้น และผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะทำได้แน่นอน แต่ทีมสุดท้ายที่คุณอยากให้ไล่ตามคุณในตารางคะแนน ก็คือทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะพวกเขาทำแบบนี้มาหลายปี ทั้งนักเตะและผู้จัดการทีมต่างรู้วิธีการไล่ล่าแชมป์ดีมาก Arsenal ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม แต่ซิตี้ก็อันตราย พวกเขาจะค่อยๆไล่กดดันอย่างเงียบๆ และถ้าโรดี้กลับมาช่วยทีมเต็มที่เมื่อไหร่ การลุ้นแชมป์ปีนี้จะยิ่งเข้มข้นสุดๆอย่างแน่นอน นอกจากนี้ครับก็มีกัปตันทีมของสลาเวียปาร์คครับออกมายกย่องแม็กดาวแมนครับว่าผมรู้ว่าเขาคือใคร แต่ไม่รู้เลยว่าแม็กดาวแมนอายุ สิบห้า ปีเท่านั้น ต้องขอยกนิ้วให้เลยครับ ที่สามารถลงเล่นใน เอเดนสเตเดียมได้แบบนี้ ในฐานะนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนลีก ผมจะคอยติดตามเขาอย่างแน่นอน และเชื่อว่าเขาจะพัฒนาได้อีกมากในอนาคต นอกจากนี้ครับก็ไปอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับ มีรายงานว่า Arsenal เล็งคว้าตัวกาบี้เกล่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งจากบาเลนเซีย มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านยูโร มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีเกล่าครับเป็นนักเตะทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ทำผลงานได้โดดเด่นในลาลิก้าฤดูกาลนี้ ลงเล่นไปแล้ว สิบสอง นัดทำสองแอสซิสต์ แล้วก็มีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวของกาบี้เกล่าเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่า Arsenal ครับตั้งค่าตัวของดีแคนไรท์ไว้สูงถึง สิบห้า ล้านยูโร ก็ตีไว้เป็นหลือก่อนเลยครับ สื่อจากสเปนฟีซาเยสครับ หลังเรอัลมาดริดแสดงความสนใจดึงตัวดีแคนไรท์ร่วมทัพในตลาดมกราคมนี้ ในการเสริมแดนกลางเพื่อวางรากฐานให้กับทีมปัจจุบันและอนาคตครับ ก็มองไว้เป็นลืออย่างเดียวเลยครับ ข่าวนี้ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานว่า Arsenal ส่งแมวมองดูฟอร์มของลามีน ชาเมงปาเวครับ ดาวรุ่งฝรั่งเศสวัย สิบห้า ปีของมงปาริเย่ก่อนตลาดมกราคมนี้ครับ โดยมีรายงานว่า Arsenal เนี่ยส่งแมวมองเดินทางไปชมฟอร์มของเจ้าหนูรายนี้หลายครั้งแล้วครับ และทีมคู่แข่งสำคัญในการแย่งลายเซ็นของเจ้าหนูรายนี้ครับก็คือบาร์เซโลนาที่กำลังจับตาดูฟอร์มอยู่เช่นกันครับ ข่าวอื่นๆก็จะมีโอริโอรูโรเมอูครับเซ็นสัญญาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นฟาบิ ฟาบิซิโอโรมาโน่ครับรายงานอย่างเป็นทางการแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ